สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยทางช่อง Warunee channel วารุณีสอนสร้างแพทเทิร์นเป็นช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ วันนี้เราจะมาทำการปรับไหล่และอธิบายให้เพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่ยังสงสัยอยู่ว่าการปรับไหล่ ปรับเพื่ออะไร ปรับเพื่อไม่ให้เสื้อเราหงายหลังนะคะเวลาเราใส่เสื้อเสื้อเราจะได้ไม่หงายหลัง การปรับไหล่เราจะต้องปรับทุกตัวเลยไหมเวลาเราสร้างแพทเทิร์นเสร็จ อย่างนี้นะคะก็จะอธิบายแบบนี้ การสร้างแพทเทิร์นเสื้อพื้นฐานนะคะ เสื้อแพทเทิร์นเสื้อพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเสื้อเข้ารูป เสื้อตัวปล่อย หรือว่าเป็นชุดแสกนะคะ แต่ละสูตร นะคะบางสูตรจะมีจุดต่างก็คือ เส้นไหล เวลาเราหาเส้นไหลเนี่ย มันจะต่างกันนะคะจะต่างกัน แต่ค่าของรอบวงแขนเวลาเราสร้างแพทเทิร์นเสร็จแล้วเรียบร้อยรอบวงแขนของแขนเสื้อของเรานะคะ เราจะได้รอบเท่ากับค่าที่เราต้องการแล้วคือรอบรักแร้บวกหลวมเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยนี่คือตัวเสื้อที่เราสร้างเสร็จแล้วนะคะ รวมกัน ได้ตัวเลขที่เราต้องการแล้ว ค่าของแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้นะคะ ของก็อยู่ที่ 40 เซนเป็นตัวเลขของแต่ละคนแต่ละไซส์ไม่เท่ากันนะคะ รวมชิ้นหน้าและชิ้นหลัง 40 เซนนะคะ ทีนี้การปรับไหล่ เราต้องการให้ไหล่ชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังสูงกว่าไหล่ชิ้นหน้า1เซนครึ่งเพื่อที่ไม่ให้ไหล่เสื้อของเราหงายหลังทีนี้เพื่อนๆมือใหม่จะถามเข้ามาแบบนี้นะคะ เราก็ยกจากปลายไหล่ขึ้นมา1เซนครึ่งเลย แล้วปรับในส่วนของไหล่ชิ้นหน้าลงมา1เซนครึ่งเลย แบบนี้ได้ไหม ตรงนี้นะคะอย่างที่ก้อยบอกว่าการสร้างแพทเทิร์นเสื้อบางสูตรจะแตกต่างตรงคือไหล่ ยิ่งถ้าเป็นเสื้อเข้ารูปที่มีเกล็ดไหล่นะคะ เวลาเราสร้างเสร็จแล้ว ไหล่ชิ้นหลังจะสูงกว่าไหล่ชิ้นหน้า โดยที่เราไม่ต้องปรับ แต่เสื้อบางสูตรนะคะ เวลาเราสร้างเสร็จแล้วไหล่ชิ้นหลังจะเท่ากันกับไหล่ชิ้นหน้า หรือบางสูตรไหล่ชิ้นหลัง จะสั้นกว่าไหล่ชิ้นหน้า ดังนั้นถ้าเราไม่แน่ใจ ว่าเราสร้างแพทเทิร์นไหล่ชิ้นหลังเราอยู่แบบไหน เราจะทำการเช็คไหล่ก่อนที่เราจะปรับนะคะ ทีนี้ปัญหาที่เพื่อนมือใหม่ถามเข้ามาอีกก็คือ ถ้าเรายกในส่วนของไหล่ชิ้นหลังขึ้นมา1เซนแล้ว ในส่วนของค่ารอบรักแร้จะต้องเยอะกว่าชิ้นหน้า แบบนี้ปัญหาเวลาเราไปเข้าวงแขน เวลาเราไปเข้ากับแขนเสื้อ เราจะต้องทำการปรับเส้นกลางแขน ใหม่ไหม ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะอธิบายท้ายคลิปให้เพื่อนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้สร้างแพทเทิร์นเสร็จแล้ว นะเราจะทำการปรับไหล่ ก่อนที่เราจะไปทำปกเสื้อรูปทรงแบบต่างๆ เราจะเช็คก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นรอบวงแขนที่เราได้แล้ว ก็ขออนุญาตตัดชิ้นส่วนออกนะคะ การเช็คไหล่นะคะเช็คก่อนปรับคือการตั้งฉากของชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะก็ขออนุญาตตัดนะคะ ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง เราจะทำการปรับไหล่ พับไหล่ชิ้นหลัง แบบนี้นะคะ แล้วนำมาวาง จากจุดไหล่ชิ้นหน้าและชิ้นหลัง เส้นคอ มาวางทาบกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วางทาบกัน ให้พอดีนะคะ แบบนี้เลย ทีนี้เราจะมาเช็คในส่วนของไหล่นะคะ ส่วนของไหล่ เราจะมาหาจุดกึ่งกลางนะคะ จุดกึ่งกลางระหว่างเส้นรักแร้ที่เราโค้งเสร็จเรียบร้อยมองเห็นไหมคะ ไม่ตกเนาะ ระหว่าง ชิ้นหน้าและชิ้นหลังในส่วนของรักแร้ที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จากจุดนี้ เรียกว่าตั้งฉาก ฉากหน้าและฉากหลังของรอบรักแร้นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะอธิบายให้ ละเอียดเลยนะคะ จะได้หายสงสัยกันเพื่อนๆมือใหม่ นี่ค่ะ คือตั้งฉาก จากจุดที่เราโค้งรักแร้หาเส้นหลังมาหาเส้นหน้าชิ้นหน้านะคะ นี่ขีดตรงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนขา เราก็เช็คเลย จากชิ้นหน้าและชิ้นหลังวัดว่าได้เท่าไหร่ นะคะวัดว่าได้เท่าไหร่ เราจะหาจุดกึ่งกลางนี่ค่ะ นี่เลย แบ่งครึ่งคือหาร2นะคะ นี่คือการเช็คไหล่ก่อนที่เราจะปรับ นี่คือจุดกึ่งกลางระหว่างฉากหน้าและฉากหลัง นี่คือจุดกึ่งกลางระหว่างฉากหน้าและฉากหลัง ในส่วนของชิ้นหลังนะคะ ในส่วนของชิ้นหลังคือฝั่งนี้ นี่คือชิ้นหลัง นี่คือชิ้นหน้า เราจะยกขึ้นมาในส่วนของฉากหลังขึ้นมา1เซนครึ่ง ยกขึ้นมา1เซนครึ่ง นี่ค่ะ ใช้ไม้บรรทัดวางจากจุดปุ่มคอนะคะ จากจุดปุ่มคอ นี่ค่ะ ขีดหาเส้นที่เรายกขึ้นมา นี่ค่ะ วางขนานแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้เส้นไหลใหม่ เส้นนี้เราไม่เอาแล้วนี่ค่ะเรายกขึ้นมาจากจุดที่เราได้จุดกึ่งกลางคือฉากหน้าและฉากหลังวัดขึ้นมา1เซนครึ่งติ๊กตีโยงหาเส้นคอหาเส้นที่เรายกขึ้นมา1เซนครึ่งนะคะ ดังนั้นที่ก้อยบอกที่เพื่อนๆมือใหม่ถามว่าทำไมไม่ยกขึ้นมาเลย1เซนครึ่ง ตัวเลขของปลายไหล่จริงจะไม่ถึง1เซนครึ่งนะคะ แต่จะถึง1เซนครึ่งคือตรงเส้นตั้งฉากหน้าและฉากหลังตรงนี้ นะคะทีนี้พอเรายกขึ้นมา1เซนครึ่งเสร็จแล้วค่าของรอบรักแร้ของเรา ยังคงเป็นตัวเลขดังเดิม นะคะค่าของรอบรักแร้ของเรายังเป็นตัวเลขตัวเดิมนะคะทีนี้พอเราขีดเส้นโยงเสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำการ เช็คเลยนะคะเช็คเลย เพื่อที่ เราจะยกในแพทเทิร์นขึ้นมา เราวัดจากเส้นปลายไหล่นะจากชิ้นหน้านี่ค่ะ จากชิ้นหน้าที่เราขีดโยงเราได้เส้นหลักเมื่อกี้วัดมากี่เซนตัวนี้ตัวเลขไม่ใช่1เซนครึ่งแล้วนะคะเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เราวัดเอาจากตัวหลักที่เราขีดเส้นเลยนะคะเราวัดเลยว่าเท่าไหร่ ตัวนี้อยู่ที่1เซน นะคะเราวัดลงมา1เซนเพราะเราใช้ตีเส้นเอานะคะเราใช้เส้น ตั้งฉากเป็นตัวหลัก ในการขีด1เซนครึ่งแล้วตีทีนี้เราก็จะมาวัดจากเส้นไหลที่เราวัดลงมาที่ได้เส้น ว่าได้เท่าไหร่ ตัวเลขไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะแต่ละตัวนี่เลยวัดเลยค่ะของก้อยตัวนี้ได้ที่1เซน เส้นนี้เราไม่เอาเราก็มาทำการยกเลยค่ะจากปลายไหล่ของชิ้นหลังขึ้นมาตรงนี้1เซนนะคะแต่ การตั้งฉากนะคะการตั้งฉากหน้าฉากหลังจะอยู่ที่1เซนครึ่งนะคะเราก็ตีเส้น นี่ค่ะเราจะได้เส้นไหล่ใหม่ กากบาททิ้งออกไปเลย นะคะ เราได้เส้นไหล่ใหม่นี่ค่ะเราก็มาพับแต่งในส่วนของรอบวงแขน นี่ค่ะ ให้ชนกัน เราได้เส้นไหล่ใหม่เวลาเราวัดตั้งฉากเราจะได้ชิ้นหลังสูงกว่าชิ้นหน้า1เซนครึ่ง นะคะ อันนี้ได้เส้นไหล่ใหม่แล้วนะคะ ทีนี้ตอบคำถามเพื่อนๆมือใหม่ที่ถามเข้ามานะคะ เรายกแบบนี้ขึ้นมาเสร็จ แสดงว่าชิ้นหลังจะต้องวงแขนในส่วนของรอบวงแขนชิ้นหลังจะต้องเยอะกว่าชิ้นหน้า อันนี้ไม่ใช่นะคะรอบตัวเลขยังคงเท่าเดิมคือ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่าเท่ากันรอบรักแร้ของตัวเสื้อตัวนี้ของก้อยอยู่ที่40เซนค่าของตัวเลขดังนั้นชิ้นหน้าหาร2นะคะในส่วนของรอบรักแร้เราหาร2แบ่งครึ่งคนละเท่าๆกันก็คือชิ้นหน้า20เซนชิ้นหลังก็ได้20เซน ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็ลองเช็คดูนะคะว่าจริงอย่างที่ก้อยพูดไหม นะคะ นี่ฮะเราก็เช็คเลย รอบรักแร้ค่าของรอบรักแร้ยังคงเท่าเดิมนะคะ20 เซน รวมกันเป็น40 เซน นะคะ เรียบร้อยทีนี้เวลาเข้าแขนเสื้อนะคะเวลาเรามาเข้าแขนเสื้อ ไม่ต้องย้ายในจุดของเส้นกลางแขนนะคะ เพราะว่า ตัวเลขของรักแร้ตัวนี้ยังคงเท่าเดิมเพียงแต่ฉากหน้าและฉากหลังเท่านั้นเองที่เราวัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ไหล่ชิ้นหลัง สูงกว่าไหล่ชิ้นหน้าเพื่อที่เสื้อเราจะได้ไม่หงายหลังนะเวลาเราเข้าแขนเสื้อเราก็ยังคงเข้าแขนเสื้อปกตินะคะก็คือตรงกลางแขนนะคะเดี๋ยวก็เอาตัวอย่างแขนเสื้อให้ดูก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ เส้นกลางแขนนะคะก็ยังจะตรงอยู่เส้นไหล่ที่เราได้เส้นไหล่ใหม่นะคะเวลาเราเข้าแขนเสื้อปกตินะคะเราก็จะเข้าแขนในส่วนของเส้นกลางแขน จะอยู่ตรงกับเส้นไหล่ที่เราต่อกันส่วนเส้นใต้ท้องแขนเวลาเข้าแขนนะคะตะเข็บแขนเสื้อ จะตรงกับตัวเสื้อ จะตรงกับตะเข็บตัวเสื้อนะคะตรงกันหรือถ้ามีการเหลื่อมล้ำนะคะถ้ามีการเหลื่อมล้ำตะเข็บของแขนเสื้อ จะต้องเหลื่อมล้ำมาทางชิ้นหน้าของตัวเสื้อเหลื่อมล้ำได้ไม่เกิน1 เซนครึ่งนะคะหรือจะตรงกันก็ได้หรือจะเหลื่อมล้ำมาทางชิ้นหน้าของตัวเสื้อก็ได้ไม่เกิน1 เซนครึ่งถ้าเกิน1 เซนครึ่งทรงของแขนเสื้อของเราจะผิดรูปไม่สวยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพอจะเข้าใจอยู่เนาะในการอธิบายการปรับไหล่เสื้อนะคะการหาไหล่หน้าไหล่หลังตั้งฉากก่อนแล้วค่อยปรับนะคะ ดูบ่อยๆซ้ำๆนะคะถ้าไม่เข้าใจหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก้อยขออนุญาตลงไลค์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ